สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสุขในชีวิต ช่องที่จะพาคุณไปค้นพบความสุขแบบรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทอง สุขภาพกายใจ หรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตให้คุ้มค่าในทุกๆวัน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายๆ คนกังวล นั่นก็คือการประหยัดค่าใช้จ่ายหลังเกษียณครับ เพราะเราเชื่อว่าทุกคนอยากมีชีวิตหลังเกษียณที่สุขสบาย ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเงินทอง วันนี้เรามี สิบ วิธีลดค่าครองชีพสำหรับวัยเกษียณมาฝาก รับรองว่าทำตามได้ง่ายๆ แถมยังช่วยให้เงินในกระเป๋าอยู่กับเราไปนานๆ แน่นอน ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงเคล็ดลับดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องสุขในชีวิตของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆ ที่เราตั้งใจทำมาเพื่อคุณ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์ไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้ดูกันด้วยนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเกษียณแล้วก็สบาย ได้พักผ่อนไม่ต้องทำงาน แต่ในความเป็นจริงแล้ว การใช้ชีวิตหลังเกษียณก็มีค่าใช้จ่ายไม่น้อยเลยนะครับ ทั้งค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าหมอค่ายา ค่าเที่ยว หรือแม้กระทั่งค่าบำรุงรักษาสุขภาพ ยิ่งสมัยนี้ข้าวของก็แพงขึ้นทุกวัน ถ้าเราไม่รู้จักวางแผนและบริหารจัดการเงินให้ดี มีหวังเงินหมดก่อนวัยอันควรแน่นอน ข้อมูลจากหลาย ๆ ที่บอกตรงกันว่า คนไทยจำนวนไม่น้อย ยังไม่มีเงินเก็บเพียงพอสำหรับวัยเกษียณ บางคนเกษียณแล้วต้องกลับมาทำงานใหม่ บางคนต้องพึ่งพาลูกหลาน ซึ่งจริง ๆ แล้วเราอยากให้ทุกคนมีอิสระทางการเงินในวัยเกษียณ ไม่ต้องพึ่งพาใคร สุขสบายในแบบที่เราต้องการ วันนี้เราเลยจะมาปูพื้นฐานให้เห็นภาพชัดๆ ว่าทำไมการประหยัดค่าใช้จ่ายจึงสำคัญมากๆสำหรับวัยเกษียณ และที่สำคัญคือการประหยัดไม่ได้หมายถึงการอดอยาก แต่เป็นการใช้จ่ายอย่างฉลาดและคุ้มค่าที่สุดต่างหากครับ มาถึงช่วงสำคัญที่เราจะมาเผย สิบ เคล็ดลับ ลดค่าครองชีพสำหรับวัยเกษียณกันแล้วครับ แต่ละข้อคัดมาแล้วว่าทำตามได้จริง แถมยังช่วยให้ชีวิตหลังเกษียณของคุณ มีความสุขแบบไร้กังวลเรื่องเงินเงินทองทองแน่นอน หนึ่ง. ทำบัญชีรายรับรายจ่าย รู้เขา รู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง การทำบัญชีเป็นเหมือนแผนที่ทางการเงิน ที่จะช่วยให้เรารู้ว่าเงินของเราไปไหนบ้าง บางทีเราอาจจะเผลอใช้จ่ายไปกับอะไรที่ไม่จำเป็นโดยไม่รู้ตัว พอทำบัญชีแล้วจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่า ตรงไหนที่เราสามารถลบได้ ลองใช้แอปพลิเคชันง่ายๆ หรือสมุดจดก็ได้ครับ สอง. ลดค่าใช้จ่ายด้านอาหาร อร่อย ประหยัดแถมได้สุขภาพ หนึ่ง. ทำอาหารกินเอง การทำอาหารกินเองจะช่วยประหยัดได้เยอะมาก แถมยังเลือกวัตถุดิบดีๆ ได้เอง เพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเราชาววัยเก๋า สอง ซื้อของสดตามฤดูกาล ผักผลไม้ตามฤดูกาลมักจะถูกและสดใหม่กว่า สาม ลดการกินข้าวนอกบ้าน ลองนัดเพื่อนๆมาทำอาหารกินที่บ้าน แทนการไปร้านอาหารก็สนุกไปอีกแบบนะครับ สาม ลดค่าเดินทาง ไปไหนมาไหนแบบประหยัด หนึ่ง ใช้ขนส่งสาธารณะ ถ้าสะดวกลองใช้รถเมล์ รถไฟฟ้าหรือรถไฟดูครับ นอกจากจะประหยัดแล้วยังได้ออกกำลังกายเล็กๆน้อยด้วย สอง วางแผนการเดินทาง ก่อนออกเดินทาง ลองวางแผนเส้นทางดีๆ จะได้ไม่ต้องขับรถวนไปมาเปลืองน้ำมันเปล่าๆ สาม ใช้บริการรถร่วม ถ้าต้องไปในที่ที่ขนส่งสาธารณะไปไม่ถึง ลองใช้บริการรถร่วมกับเพื่อนๆ หรือญาติดู สี่ ใช้ประโยชน์จากสิทธิผู้สูงอายุ สิทธิของเราต้องใช้ให้คุ้ม รัฐบาลมีสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ต่างๆสำหรับผู้สูงอายุเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดค่าโดยสาร ค่ารักษาพยาบาล หรือแม้กระทั่งเบี้ยผู้สูงอายุ อย่าลืมไปตรวจสอบสิทธิและใช้ให้คุ้มนะครับ ห้า ลดค่าใช้จ่ายด้านความบันเทิง ความสุขแบบพอเพียง หนึ่ง หาความบันเทิงฟรี เดินสวนสาธารณะ เข้าห้องสมุด อ่านหนังสือ หรือดูหนังฟังเพลงที่บ้าน สอง ลดการเที่ยวห้าง ห้างสรรพสินค้ามักจะเป็นแหล่งละลายทรัพย์ ลองเปลี่ยนไปเที่ยวสถานที่ธรรมชาติ หรือพิพิธภัณฑ์แทนดูครับ สาม หากิจกรรมยามว่างใหม่ๆ ลองปลูกต้นไม้ ทำสวน หรือทำงานฝีมือดูสิครับ นอกจากจะประหยัดแล้วยังได้สุขภาพกายใจที่ดีด้วย หก จัดการหนี้สิน หมดหนี้มีความสุข ถ้ามีหนี้สิน ลองวางแผนชำระหนี้ให้เร็วที่สุดครับ เพราะดอกเบี้ยเป็นตัวบั่นทอนเงินในกระเป๋าของเราอย่างมาก ถ้าปลอดหนี้ได้ชีวิตหลังเกษียณก็จะสบายขึ้นเยอะเลย เจ็ด ประหยัดพลังงานในบ้าน เปิดแอร์เบาๆ แอร์เย็นฉ่ำแต่เงินไม่รั่ว หนึ่ง ปิดไฟเมื่อไม่ใช้ แค่ปิดไฟดวงที่ไม่จำเป็นก็ช่วยประหยัดค่าไฟได้แล้ว สอง ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้า ถ้าไม่ได้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ก็ควรถอดปลั๊กออก เพราะบางทีมันก็กินไฟแบบเงียบๆ สาม ปรับอุณหภูมิแอร์ให้เหมาะสม ตั้งแอร์ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศากำลังดีครับ ไม่ต้องหนาวมากก็ประหยัดไฟได้เยอะแล้ว เก้า พิจารณาเรื่องที่อยู่อาศัย บ้านหลังใหญ่อาจไม่ใช่คำตอบ ถ้าบ้านหลังใหญ่เกินความจำเป็น ลองพิจารณาปรับขนาดบ้านให้เล็กลง หรือย้ายไปอยู่ในที่ที่ค่าครองชีพถูกลงดูครับ บางทีค่าบำรุงรักษาบ้านก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่น้อยเลย สิบ หาเงินอดิเรกสร้างรายได้ ไม่ได้ทำงานแต่มีเงินเข้า ถ้ายังพอมีแรงและมีความสามารถ ลองหางานอดิเรกที่สามารถสร้างรายได้เล็กๆน้อยดูครับ เช่น สอนพิเศษ ทำขนมขาย งานฝีมือ หรืองานออนไลน์ต่างๆ นอกจากได้เงินแล้ว ยังได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วย สิบ วางแผนการเงินเพื่อสุขภาพ เจ็บป่วยไม่กลัวมีประกันรองรับ สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับวัยเกษียณครับ การมีประกันสุขภาพ หรือมีเงินสำรองไว้สำหรับค่ารักษาพยาบาล จะช่วยให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดฝันในยามเจ็บป่วย นอกเหนือจาก สิบ ข้อที่กล่าวไปแล้ว เรายังมีเทคนิคและเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ มาฝากอีกครับ ที่จะช่วยให้คุณใช้เงินได้อย่างฉลาด และมีความสุขในวัยเกษียณ คิดก่อนซื้อ ก่อนจะซื้ออะไร ลองถามตัวเองดูว่าจำเป็นจริง ๆ เหรอ มีของเก่าที่ใช้แทนกันได้ไหม บางทีเราก็เผลอซื้อของตามอารมณ์มากกว่าเหตุผลนะครับ มองหาโปรโมชั่นและส่วนลด เดี๋ยวนี้มีโปรโมชั่นและส่วนลดสำหรับผู้สูงอายุเยอะแยะเลยครับ อย่าลืมตรวจสอบและใช้ให้คุ้ม แลกเปลี่ยนสิ่งของหรือบริการ ลองแลกเปลี่ยนสิ่งของหรือบริการกับเพื่อนบ้าน หรือคนรู้จักดูครับ เช่น คุณช่วยซ่อมแซมอะไรให้เขา เขาอาจจะช่วยคุณทำสวน เรียนรู้เรื่องการลงทุนง่ายๆ ไม่จำเป็นต้องลงทุนแบบหวือหวาครับ ลองศึกษาการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ เช่นกองทุนรวมหรือพันธบัตร เพื่อให้เงินของเรางอกเงยเล็กๆ น้อยๆ จัดตารางใช้จ่าย ลองกำหนดงบประมาณสำหรับแต่ละหมวดหมู่ในแต่ละเดือนดูครับ จะได้รู้ว่าเราใช้จ่ายอะไรไปเท่าไหร่แล้ว และจะได้ควบคุมได้ง่ายขึ้น ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ เดี๋ยวนี้มีแอปพลิเคชันที่ช่วยบริหารจัดการเงินเยอะแยะเลยครับ ลองหามาใช้ดู จะช่วยให้การเงินของคุณเป็นระเบียบมากขึ้น เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ สิบ วิธีลดค่าครองชีพสำหรับวัยเกษียณที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกๆ คนนะครับจำไว้ว่าการประหยัดไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ แต่เป็นการวางแผนชีวิตให้ดี เพื่อให้เรามีเงินใช้จ่ายได้อย่างสบายใจในวัยเกษียณ การมีชีวิตหลังเกษียณที่สุขสบายไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีเงินมากแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเราบริหารจัดการเงินที่เรามีอยู่ได้ดีแค่ไหนต่างหากครับ สุดท้ายนี้อยากฝากไว้ว่า ชีวิตหลังเกษียณคือการเริ่มต้นใหม่ เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราใฝ่ฝัน อย่าให้เรื่องเงินเงินทองมาเป็นอุปสรรคนะครับ ถ้าใครมีเคล็ดลับดีๆ ในการประหยัดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกเล่ากันใต้คลิปนี้นะครับ พวกเราชาวช่องสุขในชีวิตจะได้นำไปปรับใช้กัน และถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดคือกด subscribe ติดตามช่องสุขในชีวิตของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆ ที่เราตั้งใจทำมาเพื่อคุณ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในชีวิตหลังเกษียณครับ